สบายดีทุกคนหลังจากที่ไป่าเหากินข้าวแล้วเนะคฮาก็มาฟูโฮโลนเนาะลมพัดเย็นโจยโจยพี่น้องเอ้ยธรรมชาติคือแบบได้ฮับกินอายธรรมชาติแบบอุ้ยรู้สึกแบบว่ามันดีจริงๆเนาะลินดาเนาะดีต่อใจดีต่อใจแห่งทุกคนเดี๋ยวสิวันจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ทุกคนเด้อบรรยากาศคือแบบ บอิาตอนนี้เราก็หอบผ้าหอบเพ่หอบตังหอบซาดมาเนาะนี่อันนี้คือเราจะไปยุคคุณสองเดือนแล้วทุกคนเดี๋ชวัลจะถ่ายบริการให้เบิ้งทุกคนเดชวัลปื้ดขุดขอบปื้ดปาดเดินจากบ้านช่วยเอ้ยกูบโบก็เอ็นอันธรรมชาติงามปานที้จังเถอะปาดสวิตเซอร์แลนด์โอราปืวดเบิ้งสวยกุนเล่นรูจังหลังพดอวก <พ>ปูด <พา S 2> ปาดสามมือกับบบอลเลบบอโหสุนาพนะจะให้เบิง่งแนดระวังน้าเกาะกีก <laughs> น้มเกาะกีแล้วน้มเกาะกีแล้วเอ้ยยพุนาทุกคนของดีจริงๆใส่สมบูรณ์เนี่ยดนน <c oughs> ได้ไปแล้วหนึ่งคนอันนี้คือ ไปก่อนนะอะไปเลยไปเลยแค่ระวังหนามเกาะหำนะใส่งานม่ได้ใส,ใส่งานม่ได้แล้วมันซื้อ,อยาดับพาวงอเออเฮ้ยเด็กทางตรงนี้หลอดคามหัวไปก่อนนะทุกคนได้ไอโฟนนะไปก่อนเด้อรอ,อข้าหน่อยสิ โมแมนเนขามีทางทนะเาต้องไปทางนี้ละไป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 ทางนี้ล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะย่างไปทางพุนเนาะขาย่างไปพุนมันจังงามอันนี้คือทางลงข้าจอดรถไว้ยุพุนเ้าจอดรถไว้ยุพุนแล้วเฮาย่างลงมานี้อันนี้เป็นตัวเมืองเลอทุกคนทางนั้นมเป็นตัวเมืองไสสมบูรณ์เมืองอนุวงศ์นี่นี่นี่ปุ๊บนี่ ตาดเดิน้ำคอยนี่ล่ะไม่อยากจะเห็ดยังหันจะสไิไล่ลงขี้ไหลลงโอ้ยสางเห็ดเนาะมันไ่ได้มันไ่ได้มันไปได้ค่ะไปมันโบ<ป>สานพอเดี๋ยวเราจะไปถ่ายวิวบรรยากาศทางพุนพุพุนุเราจะถ่ายอีก อบรรยากาศคืองามแท้ลมกระพัดเย็นดีเย็นต่อดีต่อใจขนาดเลยบบน,นูหัวอันนี้คือบรรยากาศดีดีอันนี้นนเขากานี่เอาเขา้าเอาน้ำขึ้นไปกิิเนนะทุกคนเออมีหลายอยา่างมีชิ้น,นอันเครมพร้อมเนาะเขาก็จะไปอัน เบียร์พูละปองเบร์ใช้เบียร์ซื้อสบ่เบียร์ซื้อแล้วเนาะอ้าวกระพูละปองบม่ได้หลายดอกแม่นี้เขาเอียงนะค่ะว่าผู้สาวเรากินเบียร์เยนไว้ไม่รออะไรเลยอันนี้เขาเฮ็ดตูปน่าจะแม่นเฮ็ดตู้บอลไข่เคืองเลยนี่นะแมนบอกนี่ทุกคนตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาฮอดแล้ว บอลที่จุดที่แบบสำคัญสำคัญเนาะปึ้ยบอลนี้งานสุดๆเลยเด็ปึ๊ดได้ยอย่างเดีวยวน,นี่กินข้าวปึ๊ดฝากกันกินข้าวอะไรพุกเนี่ยนะมามามาอ้าวเป็นอะไรสมกับเสียเพื่อนตั้งใจกี่ กินกับบันขึ้นมาฮอดพอดีฮอตน้อทุกคนพอดีเมย์เมยก็เลยไปว่าพักกินข้าวก่อนปื๊บวันนี้กินกับคู่กับบรรยากาศทุกคนฝนฝนก็สีตกๆหน่อยนึงเนาะโอ้โหอ้ฝนตกมาแล้วผมเฮ้ยด้ยิ้มเป็นมากินที่เขาตนไหนได้เคยเลยเนี่ยคือไปว่าอารมณ์คือใส่ฝนขึ้นมากบทุกคนงามประทับใจเอลี่เนาะใส่ฝนมากครั้งแรกทุกคน จะคนเคยเห็นแต่แบวาอยู่ในโซเชียลอยู่ใน Facebook อยู่ใน t i กต o k เนาะเขามารีวิวอยากจะบอกว่าคุ้มขาทุกคนคุ้มขาแห้งแบว่ามันงามแบบธรรมศาตร์อิหลีนะแบบว่าอันนี้ก็เป็นผู้เป็นผาแล้วก็เป็นแบว่าผาอ้อมตัวเมืองเลยอ้อมตัวเมืองอ่าใส่สมบูรณ์เลยบรรยากาศมอกอย่างฝนเมื่อกี้นี้ฝนตกเมื่อกี้นี้แล้ก็เลยบร่ไทย พวกข้าขึ้นมากกับพวกข้ากันไปว่ากินข้าวถ้ากันกินข้าวกินอย่างน้อยนึงเนาะนี่เนี่ยพวกข้ากินข้าวกินอย่างแต่ว่าไม่ไผ่ที่ว่าขึ้นมาอย่าลืมรักษาความสะอาดสวยกันนะทุกคนเพราะว่าพวกข้ามากกับพวกข้ากกบเอาพวกเอาก็เอาน้ำเอาอย่างขึ้นมากินแต่ว่าพวกข้าตอนนี้พวกข้าก็กำลังจะเม้นเขิงเม้นของแล้วก็เก็บลงคือเก่าแล้วฝากถึงไม่ไผ่ที่ว่าขึ้นมาเนาะ บพราว่าจะเป็นคนอยู่ในพื้นที่หรือว่าตั้งแขวงเนาะก็เอาใจใส่น้ำกันด้วยทุกคนเด้อรักษาความสะอาดซอยกันเนาะเพราะว่าแล่นทุกที่ยมันง่ามอะีรนะถ้าว่ามันเปื้อนแล้วมันจะโบเป็นตาเบื้องเลยเนี่ยเนาะแล้วเขาก็สิบว่าให้เขาอีกจะของเพิ่นเพิ่กันสิบ่ให้เขาอีกเทาเอาเทาขึ้นมาเทาต้องแบบว่าบัวต้องเห็นแค่ตูเนาะเอาขึ้นมาเราก็ต้องเอาลงงามงามแฮงและเมื่อแลงพวกเทาจะไปไปใช่ปะไป ว้างน้ำเขียวอย่างประมาณนี้แหละทุกคนเคก,ก็เย,ยันอไอเอฝากอันฝากแน่ฝากอันโปรโมทซอยแน่กะพี่ตองครับผูดไดทีมาเที่ยวเนาะธรรมศาสตร์ครับคือสิ่งที่มนุษย์บ่สามารถสาาร้างข,ขึ้นมาเองได้<ห>แต่สิ่งเดียวที่มนุษย์สามารถให้ได้นั่นก็นกคือซอยกันอนุรักษ์หักษาแน่นให้มันสืบทอดตกทอดทอนลูกหลานให้มันยังคงเป็นของธรรมศาสตร ที่อุดมสมบูรณ์มาให้ได้เห็นเนาะฝากพี่น้องครับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ใดที่ขึ้นมาตรงเนี้ยถืออ่าเนื้อยู่นอีกินมานะครับกินเบิดแล้วก็อย่าิ่มอย่าหวงใส่พื้นที่ของเพิน่นถืออีหยังมาให้ถืออันนั้นกลับไปลงใส่ถาาังขยะยู่ทางหลุมเนาะฝากเด้อพี่น้องเด้ออ่าโอเคแนะน่าเป็นคนไทยนี่รู้สึกแบบน,นี้เลยจะกลับสถานที่แบบนี้แนะน่าเป็นคนไทยครับผมเส้นซอมเสม,สมอครับว่บาทุกครั้งที่ผมมาประเทศลาวครับผมมีความสุข ผมมีความสุขยังเช่นผมพิจารณาประเทศลาวครับว่าประเทศลาวล้ำรวยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาสตร์ล้ำรวยทร,รัพยากรทางธรมรมชาติที่มันยังคงเหลืออยู่หลายหม่องหลายบ่อนแมนนี่ครับมามาแบบนี้มันซื้อหายใจได้เต็มปอดเด้กไ่ต้องว่าเหม็นควันลดไหม,มบ่ได้ว่าพี่น้องมาอยู่นี่แล้วแบบผมเห็นอยู่ทางบานมองเห็นอนะ พาหมูมาพามูมามันบอกไปบอกสุกันฟังนล้วกัพาหมูมามันบอกนะไอ้ทเห็ไหมอีหลักเข้าไปเด้อใส่หลักเนาเอยนี่นาม่เข้ากา้ำหนักด้อามสองนงสามสอน่งสามสองหนึ่งอีกนะ ต้องเหืยเจออกสีออกแล้วเดี๋ยวเป็นรอบทีซี่กำลังจะไปอันนั้นไปไม่อยากกังวน้วาเขียวอ่ะเมื่อเล้งนอนจะนียุ่ยไสหล่ะหันหนึ่นตัวสีฟีเขียวหันรอบุนใองโมแม่เอาบวกไก่เลนี่งาขึ้นมาหา3อบนองหักนอองเป็นกำลังใจให้ เสญยงสมบูรณ์นะสันสัญญาสมบูรณ์เฮ็ดบบดนี้ áo ลินดาตอนขามาดีคักดอกตอนขามานี่ตอนขาเมื่อเลยสีไม่เหมือนสีหยักหยางในนึงบ่คือตอนขามาเลยเนาะคุ้มมากสวยสวยอยากดีอยากชึก สมุ์ตัวนี้อย่างเกาะยี่คือกล้างใส่สมุดตัวตัวกับกลองน้ำนะนี่ดิโอ้ไม่ใส่มาลินนี่ก็ได้บอกรนเรื่องนี้นะเอาเก็บก่อนลินดาเก็บสร้างภาพก่อนเออเออเออเอู้ยไม่เปเท่าไหรเกาะซูพวกที่มาลินท่าน่ะเออนี่นี่นี่อ้นี่เห็นบอกรำบากนิดไอ้ย่ออะไรแบนี้นะเห็นบอก ไอ้ไผ่ที่ว่ามาลินท่านนะทุกคนอยากให้อันนั้นนอนำกันเด้ออยากให้อันนั้นนำกันให้อนามัยความสะอาดสวยกันเป็นหูเป็นตาด้วกันเมื่อไรนี่คุณนี่นี่โมเนทพวกเ household ผู้นพวกเฮาก็ยังดียังเอาขี้เยอะของตัวเองนี่ลงมือนี่สวยกันได้ไหมน่ายะมันสวงามเนาะเฮ้ยเก็บขยะช่วยหน่อยเร็วนี่อันนี้ขนาดไอเอนี่นะ เล่าเป็นคนไทยเด้อเด้อทุกคนเด้อเลาเป็นคนไทยที่มาเที่ยวอยูเล่าเนาะนี่เลาาก็ยังได้เก็บลงนี่เห็นบอยมันงามตาเออมันบอกงามตามตเข้าในาน,าน,น้ำนักท่องเที่ยวนะนเนาะเข้เามาเทาก็อยังเห็นให้แนวมันสางามหูงามตาธรามาซาดีงามยูแต่ว่ามาเหตดแบบนี้มันเกิดัป็นกระบ,บขโอเป็นไดเด้อทุกคนเดิอฝากไว้เนาะนีะ่เก็บขึ้นเข้าก็เก็บลงน้ำกันเป็นอีกอย่างเนาะ ผูนทั้งหน้าพูดกับขาวปันลานอยู่ผู้ใดประหลาดินดาไปเก็บเด้อเธอต้องไปเก็บนะนี่ชัาประซาได้งามแท้งามว่าได้ทุกคนเตะว่ากมากเลยต้องเห็นความสะอาดช่วยกันเปิหนเป็นตาน้ำกันบันไดนบันไดมันถีมีค่อยแค่ท่องเที่ยวมาลินเลยเขาหงเขาย่อนี่อันนี้ไม่ได้สร้างภาพนะแต่ อย่างน้อยครัง้งหนึ่งเรามาเก็บแล้วแบบถ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อน,นเห็นคลิปนี่แล้วเพื่อนอาจจะปอะกาศถิ่นก็ได้แล้เ่เป็นตัวอย่างเพื่อนถิ่นอันนี้แบอแมนว่าเส่บนประจานเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าเพื่อนฝากมาย่เจ้าของเพื่อนฝากแมนเรื่องของนี่แหละเพราะวาถ่ายคลิปเนี่ยบอแมนว่าถ่ายประจานเทุกคนจะมาถ่ายให้แบบว่าซอยเป็นหูเป็นตาน้ากันเก็บไปอย่างซอยกันอันนี้เป็นดังเฮียนโอ้ยดังเฮียนมาลินนี่เห็นบ่ะมีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลย เช่นี้ก็พอนีหนินเดินนี้น่อเดินนี้ก็พอที่อื่นไม่มีเราเก็บเลยโอ้บรรยากาศดีงามมากเลยสวยมากยูใส่องค์องค์เห็นนะพุ่นบ่โอ้หนี่ทุกคนน้องน้อยนักเฮเพิ่งมาเก็บเพิ่งมาลีนเพิ่งมาเก็บลงซอยนี่ยนะบ่ายเด็กน้อยบ่หนิเนี่ยเออไป กลับไปเที่ยวต่อ,ไม,อนะไม่รอแล้วนะ